สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือตรีหญิงณภัสกรทิพย์โสค่ะ ในวันนี้นะคะวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2515 ได้มีการฝึกยิงอาวุธทางยุทธวิธีต่อเป้าหมายในทะเลค่ะ ในวันนี้นะคะนิยาจะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศกันค่ะ วัตถุประสงค์ของการฝึกในวันนี้นะคะ เพื่อทดสอบความพร้อมรบ และขีดความสามารถขององค์วัตถุและองค์ยุทธวิธีในการใช้อาวุธประจำหน่วยทางยุทธวิธี เพิ่มความรู้ความชำนาญให้กับกำลังพลในการยิงอาวุธประจำหน่วยทางยุทธวิธีได้อย่างถูกต้อง และสามารถแก้ไขข้อขัดข้องในขณะปฏิบัติภารกิจได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นการทดสอบการปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ ในการยิงเป้าหมายทางทะเล บริเวณที่นิยากำลังยืนอยู่ณตรงนี้นะคะ คือปืนใหญ่รักษาฝั่งค่ะ ซึ่งประกอบด้วยปืน 130 มิลลิเมตรและ 155 มิลลิเมตรอัตราจรหรือ ATMG นั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากการฝึกยิงอาวุธทางยุทธวิธีต่อเป้าหมายในทะเลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ ได้มีการตรวจเยี่ยมกำลังพล และมีการยิงปืนใหญ่อัตราจรล้อยางขนาด 155 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งเป็นปืนใหญ่นะคะที่ผลิตจากประเทศอิสราเอลเข้าประจำการที่กองพันทหารปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งค่ะ และนี่นะคะคือบรรยากาศของการฝึกยิงอาวุธทางยุทธวิธีต่อเป้าหมายในทะเล ณ บริเวณสนามฝึกยิงอาวุธหาดยาวทุ่งโปรงค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ